สวัสดีครับ วันนี้เรานะครับก็จะมาบอกทริคเทคนิควิธีดีๆในการ นะครับ เดินทางด้วยรถไฟนะ ทีนี้นะครับในประสบการณ์ตรงของผมในการนั่งรถไฟมาประมาณ สี่ ปีกว่าๆนะครับ ผมได้สังเกตเห็นนะครับ จุดที่เป็นเขาเรียกว่าเทคนิคนะครับในการนั่งรถไฟที่เป็นชั้นเยี่ยมเลยนะครับ เพราะว่าผมเคยนอนหน้าห้องน้ำมาแล้วนะครับ แล้วก็เคยยืนจาก อยุธยานะครับมาถึงสุรินทร์เลยยืนนะครับ ซึ่งมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นทักษะมันเป็นความรู้อันน้อยนิดที่เราไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันมีเทคนิควิธีในการที่ทำให้เรามีที่นั่งได้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะต้องวางแผนการเดินทางของเราให้ดีนะครับ ว่าเราจะเดินทางวันไหนนะครับ เราสามารถที่จะจอง ขบวนเดินทางได้นะครับ โดยผ่านแอปพลิเคชัน หรือไม่ก็ไปซื้อได้ที่นะครับ Train Station ซื้อได้ที่สถานีรถไฟนะครับ และที่สำคัญนะครับ ถ้าเราจะเดินทางช่วงเทศกาลนะครับ ผมแนะนำให้นะครับว่าคุณต้องจองอย่างน้อยประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับ ถ้าเป็นช่วงปีใหม่หรือช่วงเทศกาลวัน นะครับ สงกรานต์หมดสิทธิ์นะครับ เพราะตั๋วจะเต็มเร็วๆมาก แต่ถึงมันจะเต็มนะครับ <coughs> มันก็ยังมีขบวนเสริมนะครับที่จัดมาเสริมให้ผู้โดยสารที่ตกค้างนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็ไม่ทราบนะครับว่ามีขบวนเสริมนะครับขบวนเสริมจะมีนะครับ เราสามารถที่จะดูได้ในเว็บไซต์ของนะครับการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ ดูได้ดูได้ที่แอปพลิเคชันนะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อเรานะครับวางแผน เรียบร้อยแล้ว แล้วจองตั๋วรถไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้นะครับคือมันสมบูรณ์แบบก็คือมีที่นั่งเรียบร้อยแล้ว ต่อไปมาดูนะครับ เมื่อเราจองที่นั่งเสร็จแล้วนะครับ เราควรเลือกที่นั่งนะครับที่เป็น บริเวณริมหน้าต่างนะครับ เพื่อให้เราได้ นะครับเอนตัวพิงผนังในลักษณะอย่างนี้นะครับเผื่อได้นอนนะเอาง่ายใช้คำว่าเอนหลังแล้วพอได้นอน แต่คงไม่หลับสนิทนะครับ เพราะว่ามันมันมันนั่งคู่กันนะครับ แต่ว่านะครับ ก็ยังดีกว่าเรานั่งบริเวณทางเดินก็คือขอบที่ติดกับทางเดินนะครับบางทีคนขายไก่ย่างอะไรบ้างก็เดินชนไปชนมาคนเข้าห้องน้ำก็นะครับทำให้เราตื่นได้นะครับ ต่อไปนะครับเมื่อเราซื้อตั๋วเสร็จแล้วนะครับ เลือกที่นั่งเสร็จแล้วก็เอาริมหน้าต่างนะครับ รถไฟก็จะมีนะครับชั้นหนึ่งนะครับ ชั้นสองชั้นสามนะครับ ชั้นที่ประหยัดที่สุดก็เป็นชั้นสามนะครับ ก็คือนั่งนั่งชั้นสามนั่งพัดลมนะครับ แล้วก็ชั้นสองพัดลมก็คือสามารถเบาะสามารถที่จะปรับเอนนอนได้นะครับ เวลาที่เราซื้อตั๋วชั้นสามนะครับ ก็ขอให้บอกเจ้าหน้าที่ดีๆนะครับว่า เราจะไม่เอาหน้าห้องน้ำนะครับ แล้วเราจะไม่เอาริมทางเดิน เราจะเอาริมหน้าต่างนะครับ ก็เลือกเลขที่อยู่กลางๆโบกี้แล้วกันนะครับ ถ้าท่าน นั่งรถไฟแล้วเจอนั่งหน้าห้องน้ำนะครับ ถ้าท่านนั่งแค่ชั่วโมงเดียวมันคงจะเป็นอะไรที่ แป๊บเดียวนะครับ แต่ถ้าท่านเดินทางสักหกชั่วโมงขึ้นไปนะครับ มันก็เป็นนรกลีนี่เองนะครับ เพราะอะไรครับ ผมเชื่อว่านะครับ คนบางคนนะครับ ชอบปัสสาวะใส่พื้นแล้วก็ไม่ล้างน้ำนะครับ มันทำให้ส่งกลิ่นเหม็นมากๆเลยนะครับ แต่ในขบวนรถไฟก็ยังมีคนที่ทำความสะอาดนะครับ แต่ว่าเขาคงทำความสะอาดได้ไม่ทุกครั้งเพราะอะไรครับ คนเข้าตลอดนะครับ ฉะนั้น ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับ อย่านั่งหน้าห้องน้ำหรือติดกับห้องน้ำนะครับ อ้าวนะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อท่านซื้อตั๋วชั้นสามเสร็จแล้วก็ระบุที่นั่งชัดเจนแล้วนะครับ ไม่นั่ง หน้าห้องน้ำไม่นั่งหน้าไม่ไม่นั่งบริเวณทางเดินนั่งริมหน้าต่างนะครับ ก็ให้เลือกหันหน้าไปด้านหน้านะครับ ท่านจะได้ไม่เมารถด้วยนะครับนี่คือเทคนิควิธีนะครับ สองนะครับ เมื่อท่านซื้อชั้นสองพัดลมนะครับ ชั้นสองพัดลมข้อดีก็คือเบาะสามารถที่จะปรับเอนหลังได้ ส่วนตัวผมชอบมากๆเลย เพราะว่ามัน ประหยัดแล้วมันก็ดีด้วยนะครับ วิธีการ ซื้อตั๋วเหมือนเดิมนะครับ ให้เลือกริมหน้าต่างนะครับ ไม่เลือกริมทางเดินนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เมื่อซื้อตั๋วนี้นะครับ ให้เลือกเลขที่อยู่ด้านหลังนะครับ ไม่เอาด้านหน้านะครับ เพราะว่าอะไรครับ ผมเคยซื้อด้านหน้านะครับ เราไม่สามารถที่จะยืดขาสุดได้นะ มันมันจะไปชนผนังนะครับ มันทำให้ขาเรางอลักษณะนี้นะครับ ซึ่งทำให้เราเมื่อยมากๆเลยนะครับ ฉะนั้นชั้นสองพัดลมให้ท่านเลือกเลขที่อยู่ด้านหลังฝั่งนู้นเลยนะครับ แล้วก็เอากลางๆดีๆเหมือนเดิมนะครับนะถ้าเป็นไปได้ก็เอาเลขน้อยๆเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้านะครับ มันจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นี่คือเทคนิควิธีนะครับ แล้วก็นะครับถ้าเราซื้อแบบเตียงนอนกับก็ให้เลือก นะครับเตียงบนมันจะประหยัด ส่วนเตียงล่างมันก็จะแพง เพราะว่าเวลารถไฟ เคลื่อนนะมันอาจจะโยกนิดเดียวนะครับ แต่เรา จะรู้สึกวิงวิงนะครับ แต่มันก็ไม่มีวิงมากนะ ผมก็หลับสบายนะครับ ก็ มีอยู่เทคนิคประมาณนี้นะครับ และที่สำคัญนะครับ ถ้ารถไฟนะครับขบวนที่ท่านนั่งมันเต็ม แล้วก็เขียนตัวคำว่ายืนคือ stand นะครับ ให้จันให้ท่านนะครับวิเคราะห์ได้เลยนะครับว่า ท่านนะครับจะโชคร้ายมากๆเลย ท่านจะต้องยืน ยืนตลอดการเดินทางนะครับ แต่ท่านไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่า ท่านมาฟังจงัยทีวีก็จะบอกเทคนิควิธีทำให้ท่านได้ที่นั่งนะครับ วิธีที่ผมใช้นะครับผมจะไปดูบริเวณที่นั่งของพระภิกษุสงฆ์นะครับ ซึ่งมัน มันก็เป็นที่นั่งของพระภิกษุสงฆ์นะครับแต่ว่าท่านยังไม่มานะครับถ้าท่านมาเราก็ควรที่จะลุกขึ้นแต่ถ้าท่านไม่มาเราก็มีสิทธิ์นั่งได้นะครับแต่ถ้าเจอคนที่แก่ชราเราก็ต้องลุกให้นะครับอย่าแกล้งหลับนะครับไม่ดี อ่ะนะครับที่นั่งของพระภิกษุสงฆ์นะครับก็สามารถนั่งได้นะครับแต่ถ้ามันเต็ม ให้เรานะครับไปตู้ที่เป็นตู้คำว่านะครับ ตู้สำหรับเขาเรียกว่าตู้เสบียงนะครับสามารถที่จะซื้อตั๋ว ในตู้เสบียงนั่งได้นะครับ แล้วก็มันจะมีที่นั่งตามหลืบเช่นนะครับชั้นสองพัดลมก็จะมีด้านหลังของที่นั่งนะครับก็จะเป็นที่ประมาณสักขนาดนี้นะครับให้นั่งแล้วก็งอขาได้ก็นั่งได้นะครับแต่สิ่งที่ผมชอบที่สุดที่ผมทำมาแล้วรู้สึกว่ามันไม่เมื่อยขาก็คือ ผมเอากระเป๋าเดินทางนะครับวางแล้วก็นั่งบนกระเป๋าเดินทางมันซึ่งมันก็ให้อรรถรส ได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่ามันมันมันยังไม่ดีที่สุดแต่ก็มันทำให้เราได้ผ่อนคลายได้ในระดับหนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเรา รู้วิธีการซื้อตั๋วรู้วิธีการเลือกที่นั่งนะครับแล้วก็รู้วิธีการ ตั๋วเต็มแล้วทำยังไงนะครับทีนี้มาดูนะครับถ้าเกิดว่าเรานั่งรถไฟที่มันดีเลยนะครับอย่างเช่นรถเขาเรียกว่านะครับอีสานพัฒนานะครับเป็นรถที่สวยๆนะครับมีแอร์แล้วก็มี เขาเรียกว่ามันเป็นเหมือนกับสปริงที่มันนิ่มมากๆเลยนะครับผมมีโอกาสได้นั่งหนึ่งครั้งผมคิดว่า ความฝันผมเป็นจริงแล้วก็เพราะอะไรครับตอนที่ผมเดินทางบ่อยๆผมไม่มีปัญญาซื้อตั๋วนี้นะครับเพราะว่ามันแพงมากๆเลยนะครับแปดร้อยถึงเจ็ดร้อยบาทนะครับส่วนมากผมจะซื้อตั๋วประมาณสองร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ การเดินทางรถไฟนะครับมันเป็นอะไรที่ปลอดภัยแน่ๆนะครับไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับแล้วทำให้เรานะครับหลับสบายด้วยนะครับอ้าวมาดูต่อไปนะครับเมื่อท่านเดินทางนะครับในช่วงกลางคืนนะครับผมจะขอย้ำเลยนะครับว่า สิ่งของมีค่านะครับท่านจะต้องเก็บไว้ในตัว นะครับ กระเป๋านะครับผมจะบอกท่านว่าห้ามเอากระเป๋าที่มีลักษณะคล้ายกระเป๋าโน้ตบุ๊ก เพราะอะไรครับเพราะว่ามันเป็น สิ่งนะครับที่ให้มิจฉาชีพ พึงว่าเดี๋ยวต้องหยิบไปในเวลาที่ท่านหลับเพราะว่าอะไรครับเขาคิดว่าในกระเป๋านั้นมีโน้ตบุ๊กนะครับแต่จริงมันไม่ใช่เป็นแค่เสื้อผ้า เพราะเสื้อผ้ามันก็เป็นของมีค่าของเราอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าถูกขโมยไปมันก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับฉะนั้นเวลาเลือกกระเป๋าเดินทางก็ให้เลือกเป็นกระเป๋าสะพายนะครับอย่าให้ทำ เหมือนกระเป๋านั้นเป็นของมีค่าเช่นกระเป๋าโน้ตบุ๊กอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่า ถ้าเจอคนที่จ้องจะขโมยก็เตรียมตัวเสียไปได้เลยครับเพราะพวกนี้จะทำงานตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็สิ่งของมีค่าก็เก็บไว้ในตัวนะครับรูดซิปให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เวลาที่ท่านนั่งรถไฟนะครับก็ให้ตั้งเวลา ที่ท่านจะต้องตื่นก่อนสักสามสิบนาทีนะครับเพราะว่าบางทีรถไฟมัน มันถึงเร็วแล้วก็ท่านนอนหลับมันจะทำให้ท่านนะครับเสียเสียก็เสียเสียสถานีที่ท่านจะลงนะครับท่านจะเลยไปแล้วท่านจะเสียเวลามากๆเลยนะครับผมเคยโดนมาแล้วนะครับผมลง อยุธยาแต่ผมไปลงโน่นครับ บางปะอินนะครับผมเสียเวลาไปเกือบชั่วโมงครึ่งนะครับซึ่งเป็นบทเรียนราคาสูงเลยนะครับเพราะช่วงนั้นฤดูฝนนะครับเราเหนื่อยกับการเดินทางแล้วก็ เราต้องมาตื่นแต่ตีสามเพื่อที่จะขึ้นเพื่อที่จะขับรถไปที่กาญจนบุรี มันเลยทำให้ให้เกิดความเหนื่อยล้าในการเดินทางนะครับก็ประเด็นการเดินทางด้วยรถไฟก็สรุปง่ายๆแล้วกันนะครับว่าให้ท่านวางแผนให้ดีนะครับแล้วก็เลือกที่นั่งที่เป็นริมหน้าต่างนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็เป็น ประสบการณ์ที่ผมได้เดินทางด้วยตัวเองมานะครับ ในกรณีที่ท่านซื้อตั๋วแล้วตั๋วมันเต็มนะครับวิธีการอีกวิธีการหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือนะครับให้ท่านซื้อสมมติว่าผมจะเดินทางไปกรุงเทพนะครับผมก็จะถามว่าจากสุรินทร์ไปโคราชมีคนลงไหม ถ้ามีผมก็จะซื้อชั้นชั้นสามนะครับ สุรินทร์ไปโคราช และผมก็จะซื้อที่โคราชไปกรุงเทพนะครับเพื่อให้ผมได้มีที่นั่ง ในเมื่อรถไฟถึงโคราชนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่เราจะหาที่นั่งได้นะครับ ก็ อี พี นี้ก็เป็นประสบการณ์ตรงนะครับอยากให้ทุกคนได้นั่งรถไฟแล้วก็มีความปลอดภัยในการเดินทางสำหรับผมก็ถือว่าโชคดีแล้วครับที่ได้ย้ายกลับบ้านนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมเดินทางก็เหนื่อยมากๆเลยนะครับนะ ออกจากเมืองกาญห้าโมงเย็นขึ้นรถไฟสามทุ่มมาถึงบ้านตีห้านะครับแล้วก็นอนบ้านหนึ่งคืน นะครับ สามทุ่มก็ขึ้นรถไฟนะครับไปลงที่อยุธยาตีห้านะครับแล้วก็ขับจากอยุธยาไปกาญจนบุรีถึงเจ็ดโมงสิบนาทีแล้วก็เปลี่ยนชุดทำงานนะครับผมทำงี้มาสี่ปีเต็มๆเหนื่อยครับแต่ก็สู้ครับโอเค อี พี นี้เจอกัน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ
นี่คือบริเวณที่นอนนะครับบนรถไฟ ก็จะมีปลั๊ก ให้เราชาร์จแบตเตอรี่นะครับแล้วก็มีไฟสำหรับอ่านหนังสือนะครับแล้วก็จะมี ผ้าม่านให้เรานะครับ แล้วก็จะปูที่นอนให้เราใหม่ทุกครั้งนะครับที่เราขึ้นมาใช้บริการของรถไฟขบวนนี้นะครับ บรรยากาศ ถือว่าสะอาดมากๆเลยครับผู้ชมครับ